ราชการจังหวัดกาญจนบุรี รักษาราชการกาญจนบุรี อันเป็น จงดลบันดาลให้การจัด สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พร้อมนี้ข้าพเจ้าได้นำ ชาวจังหวัดกาญจนบุรีให้ และงานกาชาดจังหวัดกาญ
ที่จังหวัดกาญจนบุรีของเรานะคะ อีกทั้ง เอ่อยังได้ ขับเคลื่อนภารกิจ ของสภากาชาดไทยตามภารกิจต่างๆ ให้บรรลุวัตถุประสงค์ต่อไปด้วยค่ะ เราช่วยกาชาด กาชาดช่วยเราค่ะขอบคุณค่ะ
โอ้โห ขอบพระคุณท่านมากเลย เราช่วยกาชาดกาชาดช่วย
มายาวนานพอสมควร ถ้าดูในระยะเวลาก็เริ่มตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม นะครับ ตอนนี้เราไม่เคยเว้นนะครับ แม้กระทั่งช่วงสถานการณ์โควิด นะครับ ตอนแรกผมนึกว่าเว้นสักปีไม่ได้เว้นนะครับ ก็ยังจัดตลอด
เรามองเห็น คอมเมนต์เห็นความคิดเห็นจาก จากทั้งคนในพื้นที่และคนนอกพื้นที่มามาโดยตลอดเนาะแล้วก็ผมคิดว่า เราอยากหนีภาพของงานวัด หนีหนีภาพของงานที่มันเจอได้ดะๆทั่วๆไป แล้วอยากเพิ่มคุณค่าทางประวัติศาสตร์ให้กับงานสะพานข้ามแม่น้ำแคว ปีนี้อบจก็เลย ไม่อยากให้จังหวัดเดินเดียวดายเลยมาเดินคู่กับทางจังหวัดครับก็ใส่งบประมาณลงมา ที่สูงพอสมควรนะครับแล้วก็ทำให้ทำให้มันมีเนื้องานใน ในงานสะพานที่มีความหลากหลายแล้วก็ แล้วก็การ สะพานข้ามแม่น้ำแควแล้วก็นางงามสันติภาพประจำปีนี้นะครับซึ่งก็ ปีนี้อบจเป็นคนจัด แล้วผมการันตีได้เลยว่า อบจไม่ยอมเสียหน้าในเรื่องของความไม่ยุติธรรมไอ้เรื่องของการล็อกตำแหน่งนางงามเนี่ยไม่ต้องมาพูดเลยทางอบจไม่ยอมเสียหน้าเรื่องพวกนี้อยู่แล้วซึ่งเชื่อมืออบจในการจัดงานในทุกๆงานได้เลยก็เงินรางวัลก็ แสนห้ากับห้าหมื่นนะครับวันนี้ที่ผมได้ยินข่าวมาก็มีคนมาสมัครเยอะมากๆแล้วก็เป็นเวทีที่น่าสนใจแล้วก็ปีนี้ตัวเวทีเนี่ยมันจะค่อนข้างมีความอลังการนิดนึงครับอันนี้จะเนื่องจากอบจใส่เม็ดเงินเข้าไปนะครับ